ครับวันนี้เราจะเดินทางไปคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์กันนะครับ ช่วงแนะนำคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ครับนี่ก็จะเป็นถนนทางเข้าคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นะครับคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ข้างมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา เลขที่ 407 ถนนเลี่ยงเมือง หมู่ที่ 4 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์คริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นำโดยท่านศาสนาจารย์ดร.สำรวย สิมศิริวัฒน์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ศาสนาจารย์ดร.กนิกา สิมศิริวัฒน์ ผู้ช่วยศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ครับและต่อมาก็จะเป็น บรรยากาศห้องอธิษฐาน1นะครับห้องอธิษฐานช่วง 7 โมงเช้านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงอธิษฐาน 7 โมงเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ ครับและต่อมาก็จะเป็น ห้องอธิษฐาน2นะครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วงอธิษฐาน 7 โมงเช้านะครับ ครับและต่อมาก็จะเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับผม ก็จะสำหรับ ผู้นำนมัสการ ผู้ช่วยนมัสการ ทีมดนตรีนะครับ ทีมเต้น ทีมเดโบลานะครับก็จะใช้ห้องนี้ในการอธิษฐานช่วง 7 โมงเช้านะครับผม ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมการนมัสการนะครับ และต่อมาก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับห้อง ทีมเต้น ซ้อมเต้นนะครับของทีมเดโบลาเรียกว่าเป็นห้องเตรียมความพร้อม ห้องซ้อมละครนะครับก็จะใช้ห้องนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นห้องละวีหนึ่งนะครับก็เป็นห้องผู้ที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรกผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่รับเชื่อใหม่นะครับ ก็จะใช้ห้องนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น ห้องระวี2เป็นชั้นเรียนผู้ที่จะรับบัพติศมานะครับ ก็สอนโดยท่านศาสนาจารย์ดร.สำรวยสิมศิริวัฒน์นะครับ ในชั้นเรียนชั้นนี้นะครับ เป็นชั้นเรียนที่จะรับบัพติศมานะครับผม และต่อมาก็จะเป็นห้อง เรียนห้องเด็กระวีนะครับ ก็มีตั้งแต่อนุบาลนะครับผม ก็ชั้นนี้เป็นชั้น เตรียมอนุบาลนะครับ ชั้นอนุบาล ชั้นประถมต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นประถมปลายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชั้นประถมปลายนะครับผม และต่อมานี้ก็จะเป็นชั้นประถมปลายมัธยมต้นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของชั้นเด็กเรียนเด็กระวีนะครับผมใน ช่วงเช้าวันอาทิตย์ 7 โมงเช้านี้นะครับ ครับและต่อมานี้ก็จะเป็นชั้นผู้ที่รับเชื่อแล้ว แล้วก็รับบัพติศมาแล้วนะครับ ก็จะใช้ห้องนี้นะครับ ก็สอนโดยท่านศาสนาจารย์ดร.กนิกาสิมศิริวัฒน์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นบรรยากาศการนมัสการนะครับ นี่คือห้องนมัสการนะครับผม เชิญชมการนมัสการครับ ครับและต่อมาก็จะเป็น ห้องสหกรณ์นะครับ ห้องขายสินค้าไว้บริการพี่น้องนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์ ก็จะมีขนมปังมีกาแฟ มีน้ำดื่ม มีหลากหลายนะครับ และต่อมาก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงพักเที่ยงนะครับ ช่วงพักรับประทานอาหารนี่ก็จะเป็นโรงอาหารนะครับ ก็จะเป็นโรงครัวก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ก็ใช้ ทานอาหารนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นโดมนะครับ ที่จะเป็นโดมอเนกประสงค์ด้วยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ไว้จัดงานแต่งงาน ไว้จัดโต๊ะจีนนะครับ หรือว่าจะมี กีฬาในร่มนะครับ เราก็จะใช้ โดมนี้นะครับผมเป็นสถานที่ที่จัดงานนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ช่วงบ้านพักทีมผู้รับใช้นะครับผมนี่ก็จะเป็นบ้านพักผู้รับใช้ นี่ก็จะเป็นบ้านพัก ศิษยาภิบาลนะครับบ้านพักท่านอาจารย์สำรวยบ้านพักท่านอาจารย์กนิกานะครับ และต่อมาก็จะเป็น บ้านพี่น้องด้วยนะครับที่อยู่ข้างๆนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นสนามกีฬานะครับ สนามฟุตบอล นะครับไว้เวลายามว่างช่วงบ่ายหลังจาก เสร็จกิจกรรมต่างๆวันอาทิตย์แล้วนะครับพี่น้องก็ได้เล่นฟุตบอลตรงนี้นะครับก็จะมีสนามตะกร้อด้วยนะครับผม ก็เป็น กิจกรรม ยามบ่ายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผมในคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นะครับ ครับและต่อไปนะครับก็จะเป็น ภาพ บรรยากาศมุมสูงโดยรวมคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นะครับก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับผม นำมาให้พี่น้องได้รับชมกันครับ สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ